นะคะคุณพันถึงกับ
ตัวเปื้อนไม่เป็นไรอย่าให้หัวใจเปื้อน
อันแน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หัวใจก็
่
เดี๋ยว
หัวใจเพื่อนรัก
เฮ้ย
นะ
ก็เพื่อนเลยนะ
โอ้สวยเป๊ะ
อ้าวขอบคุณครับ
โอ้
กอดเลย
ครับ
ย
โอ
นะ
้
โอ
พี่สุนี้นะคะ
ครับ
ยพันเลย
โอ
แล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อ
คุณพัน
จ้
เด้อขอให้มี
้
า
สุขภาพดีแข็งแรง
โอ้ยนะคะ
เป็น
อืม
กัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน
จ้า
น่ารักมากๆเลยนะคะพี่สุนี
แล้ววันนี้จะรำด้วยไหมเนี่ย
ยังผมยังไม่ได้รู้จักผมยังไม่ได้เบิ่งอย่างนะ
ห้าห้าโมงครึ่งเลยทั้งหมดเขารำกันหมดแล้ว
โอ้บ่โอ้ก็รำด้วยกันหมดนะหมู่นะ
รำด้วยทั้งหมดเลย แล้วก็ คุณก็รับเงินสดกันแล้วกันนะคะ
อืม
โอ
ครับผม
้
เพราะว่าตรงนั้นก็จ่ายตรงนู้นแล้วไง
เอาแล้วแจก ใช่ใช่แจกแล้วค่ะแจกแล้ว
ลุงพันธุ์ ไม่ธรรมดา
ให้ให้ให้ผมรำกับใครเนี่ย
ให้ทุกคนรำทั้งหมดทุกคนให้เท่ากัน
รำทุกคน
ครับสาธุโมทนาบุญครับผมขอให้กลับคืนไปร้อยล้านพันล้านเท่าเด้อ
สาธุ สาธุสาธุสาธุ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พันธุ์ก็ไปบอกทางนู้นแล้วก็ เพิ่มเด้อ
ครับผม ครับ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 
เออ
อันนี้แบบ
ได้ครับ
ยังไม่มีบอก
ว่าเราขอพ่อปู่แล้วเราได้ไง
ครับผม
แต่ไม่บอ
สวัสดี
โอ้ครับผม
กว่าได้อะไร
แม่แม่จะไปซื้อ
อ่า
นะคะคุณสุ
มือถือก่อนใช่ไหมคะหรือว่า
จ้ะจ้ะ
นีนะ
อ๋อไปซื้อที่ไหนคะลุงพันธุ์แถว้นี้
โอ ย
อ่ากุดเรือคำค่ะ
พี่สุนีจะออกสุนีพี่สุ
บ้านม่วง
อยู่
นีจะออกมือ
บ้านม่วงหรือ
บ้านม่วงครับ
ถือใหม่
กุดเรือคำ
อ๋อตลาด
ใกล้สุดบ้านม่วง
บ้านม่วงใกล้สุดโอเคได้
ครับมันจะมีศูนย์ของ เออยู่นั่น
เดี๋ยวเราเราเอาของไปไว้ที่พักก่อนเนาะ
ได้ค่ะ
ที่พักที่ไหน
อ่าหนูจองรักรีสอร์ทไว้ให้ค่ะ
รักรีสอร์ทอยู่ตรง
ลักรีสอร์ท
เออวานอนเดี๋ยวไปทางทางวานอนดีกว่าค่ะ
งั้นไปซื้อมือถือที่วานอนเลย
ไปซื้อวานอน
แล้วก็สะดวกสบายนอนหลับแบบสบาย
ร้าน บ้านมือถือ
โอเค
เลย
นี่เครื่องนี้ถอยมาจากบ้านมือถือ
โอ้ดังนั้นเราก็จะติดรถไปซื้อ โอเคตลาดวานอนใช่ไหมคะ
เออ
ไปไหมไปไหม
นั่นแหละ
ตลาดวานอนเนาะ
อยู่ติดกับ
อ่าไปเดี๋ยวนี้ไหมผ้าถุง
โรงหน้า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 ตลาดโรงใหญ่เลย
ไปเลยค่ะเอาไปเลย
โอเคตลาดวานอนเนาะโอเค
ค่ะ
เออ
เดี๋ยวเจอ
ขอบคุณเลย
ค่ะ
กันนะคะ
เด้อ
ถ่ายคลิปได้ด้วย
เดี๋ยวมารำกันจ้
ขอบคุณนะครับ
อ
อืมื
า
นี่นะคะโอ้พี่สาวเราจะ
ม
ครับผมครับ
ใส่เครื่อง
สบายไม่เอาบอกคนสวย
เครื่องเครื่องโทรศัพท์ใหม่
สบายน่ะ สบายไม่เอาบอกสบายไม่เอา
โอ้โหเมาร้านแม่กำไสด้วย
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห เย็นนี้พี่สาวจะใส่ชุดสีส้ม
สีส้มอุดมสมบูรณ์ ลำถวายเนี่ย
นี่นะ พวกเราใส่สีชมพู
สวยมาก เออ อันนี้ใส่สีส้ม
ใช่เออนี่นะคะ
เอาแม่ลำด้วยใช่ไหมคะ
ลำด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
เอาความผมมีสีชมพูเขาอยู่ยังไงจ้ะ
ตามเขาตามเขา ตามเขาเพราะว่ามาแล้วก็ทำให้เขาเลย
อืม เพิ่น
จะลำถวายปู่เสียดาย
เพิ่นแค่นี้
งานของเราก็คืบหน้าไปเยอะแล้วนะคะติดไฟติดอะไรโห
สาธุสาธุสาธุเด้อ
อันแรกนะคะ
สาธุเด้อขอให้เสียงผู้ข่า
อ้าว พา เอฟ ซี ได้มาดูนะคะ
ดังกึกก้อง
ตอนนี้
ไปยังเมืองบาดาล
งานก็คืบหน้าไปเยอะแล้วนะคะเนาะ
สักราชนาคาธิบดีทุกพระองค์
เกือบจะเสร็จแล้วเพราะว่า
องค์นาคราชไทยทุกพระองค์
ลุงพลนะคะ
สาธุสาธุ
ทำแบบโอ้เนาะ
ขอบารมีองค์นาคราชไทย
รีบเร่งเลยนะคะเราก็ดีใจนะคะที่ได้มา
ขอบารมีโปญา
ได้มีส่วนร่วมนะคะใน
ขอบารมีเทพไทยเทวา
งานนะคะในปีนี้นะคะมันยิ่งใหญ่กว่านะคะปีที่แล้ว
ทั้งสิบหกสั่นฟ้าสิบห้าสั่นดิน สิบสี่สั่นบาดาล
โอ้ ดีใจดีใจ
สาธุเด้อ
เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ามีอะไรมาอีกแล้ว
ให้มาปกปักรักษาผู้ข้า ให้รักษาคณะเจ้าภาพ
อะไรมาเพิ่มอีกแล้วนะคะ
ให้มาปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้อง
โอ้
แห่งลุ่มน้ำโขงแห่งนี้
มาเพิ่มมาเพิ่มอีกแล้ว
เบิดสุผู้สุคน
โรงทานก็เยอะเสื้อผ้าก็เยอะ
สาธุสาธุ
เตรียมมาประมาณกี่ไม้แม่
ขอองค์โกใหญ่ประท่านทรัพย์ในทองพระคลัง
สองร้อย
ให้แก่ลูกหลาน
สองร้อย
สองสามร้อยนะคุณผู้
ทุกคน
โอ้ผมสิบนะผมจองไว้สิบ
ชมนะฮะ
ให้ลง
ผมจองยี่สิบครับ
ไม่น่าไม่น่าจะพอหรอกสามสิบแล้วนี่
มหาเศรษฐีในเงินในทองที่
ได้สามสิบแล้ว
ความสำเร็จในชีวิตการงาน
ผมสิบใหม่เด้อแม่สี่สิบประเด็นน่ะ
โอ
สาธุเด้อสิบล้านร้อยล้านอย่าเอา
้ โอ้ได้เลยเออ
โอ้ผมดังไฟบ่ติดแล้ว
สาธุเด้
มันอยากน้ำดังไฟนี่แหละที่ผู้ดังให้
อ
เจอหิวหรือยัง หมึกย่าง
เจ้ย หมึกย่าง
มือแรกเนี่ยมือแรกเนี่ยผมมาเอาสิบใหม่
เคี้ยวได้ใช่ไหม
ได้
โอ้ฟันเจ้ยยังแข็งแรง
ฟันเจ้ยยังแข็งแรง
ไม่เหมือนดาด้า
ไม่เหมือนเด็กหญิงดาด้า
อ๋อดาด้าอดกินแน่นอนงานนี้นะฮะ
เออ ของเจ้ยนะกินได้
หมดแล้วนี่ปลาหมึกมันนี่
โอ้โห
เฉพาะ YouTube ก็น่าจะหมด
อ๋อเขาลวกก่อนแล้วจะมาย่าง เฉพาะ YouTube ก็เกือบหมดแล้วนี่แต่ถ้า เอฟ ซี เห็นนี่นะ
เดี๋ยวมีมีป้ายเดี๋ยวให้เบิ้งเดี๋ยวตั้งป้ายก่อนเดี๋ยวจะรู้จัก
เอาพ่อ
โอ้
ติดต่อที่
เดี๋ยวมีป้ายให้ดูด้วย
เผื่อเอฟ ซีที่มี เอฟ ซี ใจดี อาจจะอยากซื้ออะไรเงี้ย
ถามเพิ่นเอารถออกพอเตือนแล้วพักกันมาพี่
โอ
พ่อทิ้งทิ้งเบอร์โทรไว้หน่อย
้เนาะ
ศูนย์หกสี่
อ่า
อ้าว
บอกให้มันลานไก่ผ่าเขา
เจ็ดสองแปด
ครับ
เจ็ดสองแปด เออเจ็ดสองเจ็ดแปด
เจ็ดสอง
อีกรอบหนึ่ง
โอ
เจ็ดแปด
อีกรอบหนึ่ง้
ศูนย์หกสี่
อ่า
เจ็ดสองแปด
เจ็ดสองแปด
เจ็ดสอง เจ็ดแปด
ครับผม
โอเค
นะเพื่อใครอยากจะติดต่อให้ไปออก่บูธออกโรงทานหรือว่าให้ไปขายในงานของท่านนะฮะ
ใช เนาะ แมนแล้ว
ครับผม
โอ้ลุงจิมฟันมีหรือเปล่า
ฟันมีหรือ
<laughs> เพราะว่าโรงทานปลาหมึกย่าง
อันนี้เป็นโรงทานหมดเลย
แมนของ เอฟ ซี
เอ้า ฟรีหมดเลยป่ะแม่นี่
ฟรีหมดเลยแล้วว่า YouTube กินก็จะหมดแล้ว
ฟรีหมดที่เหลือจ่ายเงิน
แม่แม่เดี๋ยว
ของฟรีอ่ะฟรีหมดอ่ะฟรีนะหมดแล้วที่เหลือจ่ายเงินเขาบอก ฟรีหมด
ของ เอฟ ซี แต่เรามีฟันเคี้ยวหรือเปล่า
เดี๋ยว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 มาเล่าให้ฟังอ่ะโอ้ย
มันบอกว่าลุงจิมบอกว่าฟรีหมด ที่เหลือจ่ายเงินไง
เอาเอาปีกายอันว่างแรงเนาะว่างต้นปีเนาะ
ครับ
กาย เอฟ ซี ตัวเป็นผู้เหมาเหมาเหมาให้ไปตามนั่นเนาะ
เหมา
แมน
ไม่ไม่ปีนี้มีคนเหมายัง
ยังครับนี่แหละ
อ
โอ้
กำลังจะหาติดต่อคนเหมาอยู่นี่
ื ม
นี่เลยครับเสี่ยจิมครับ
ใช
นะยูทูบเบอร์ที่รวยที่สุด
่ แมนสาธ
โอ้ว่างแรงก็เห็นเล่าอยู่เห็นนั่นคนุอยู่
ถ้าแม่เจ้ยว่ารวยแม่เจ้ยก็เหมา
อีหลีเนี่ยครับ แท็กซี่มาแล้ว
แท็กซี่
โอ้ครับ
แท็กซี่มาแล้วลุงจิมถึงกับวิ่งนะคะเพราะว่าแท็กซี่มา
ทีนะฮะ
โอ
ดูคลิปดูโฆษณาให้ด้วยเด้อ
้
อ้าวมีรถใครมาเนอะ
ไป
เอามารถมา
อืมไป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  ปาดไปแล้วเหมาแท็กซี่มานะคะคุณผู้ชมเอ้ยสองคันนะคะ ไม่ธรรมดานะคะอลังการงานสร้างสองพ่อลูกป๋าจิมไปแล
นี่ก็ทีมนะทีมงานนะฮะ
้ว โอ้ลุงพันธุ์ทำอะไรลุงพันธุ์
ทีมงานเดินไฟนะฮะ
ลุงพันธุ์ทำอะไรเนาะเดี๋ยวเราไป ไปช่วยเหลือลุงพันธุ์ก่อนนะคะโอ้โห เห็นลุงพันธุ์ทำจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กเอ้ยทำอะไรอยากจะมาช่วย โอ้โหทำไมไม่เรียกเจ้ย ป้าด ทำไมไม่เรียกเจ้ยเจ้ยอยากมาช่วยลุงพันธุ์
เด้อไปเอาน้ำใส่คู่ถังมาเลย
ไปเอาน้ำใส่คู่ถังมาเลยเนาะ
เออเพราะว่าเราฉีดคุดลงไปนะ
แมนโอ้โห ช่างดำก็มา งานนี้ไม่มีช่างดำไม่มีลุงพันธุ์ไม่เสร็จนะคะเนี่ย
อย่ามาหาเว้าเซ็ตคือเก่าหั่นล่ะ
ไป ไปเอาน้ำใส่คู่ถังมา นี่นะคะ เอฟ ซี อยู่ตรงนี้ก่อนเด้
แม่ถินเอาเอาน้ำเข้าไปนี่
อ บ่เห็นเจ้าไหนล่ะ
เออบ่เห็นมันสิควันน่ะนะ
อืมเอฟซี
ควันไฟใหม่แล้วมันสิยาก
เอฟ ซี ไม่สีควันเนาะ เอานี่นะคะ อยู่ตรงนี้ก่อนเด้อ
มาแม่ลายๆแดงๆนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้ยจะไปเอาคู่ถัง
อย่ามาปิ้นดากปิ้นดากใส่ได้ตบได้นี่
มาตอนนี้มันมีเวทีกว้างใหญ่มากเลยเนาะช่างดำเนาะ เดี๋ยวเราก็จะแดนกระจายเนาะเมื่อคืนกลางคืนนี่แหละเนาะ
มาเร็วๆ ครับ
เราจะช่วยกันแดนกระจายเลยนะคะเท้าไฟทั้งนั้นเลยไม่ใช่ว่ายายฮันนี่ยายเจ้ยเนาะ ก็จะแบบโหสุด
ยายอหย่างเนียนอย่างมานี่
สุดมันสุดเหวี่ยงเลยแหละเพราะว่า
หรือยายอหย่างอันนี้อย่างมานี่
ยายปูน้องปูคนสวย
โอ้ย โอ้ยยายปูปี
นี่ ยายปูคนสวยน้องปูนะคะลูกยายฮันนี่นะคะแม่น้องมิว คนสวยเดี๋ยวเราไปเอาคู่ถังใส่น้ำมาแล้วก็คูด
มานั่งท่านี่แหละ
นี่นะคะโอ้โหปานห้องแถวเลยนะคะ ห้องน้ำเคลื่อนที่นะคะ เอฟ ซี ปาดอลังการงานสร้างจริงๆเดี๋ยวเราก็นะคะไปหาก่อน
สำหรับเหนื่อยก็มายืนเป็นกำลังใจให้กันนี่แน่ ก็หายเหนื่อยนี่เนาะ
เวทียักษ์ใหญ่อลังการนะคะ เอฟ ซี คืนนี้เราจะแดนกระจายแบบโห สุดเหวี่ยงเลยนะคะ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะคะ ที่นี่นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ